สคริปต์วิดีโอสำหรับช่อง YouTube Luxury Car สองพันยี่สิบห้า Honda Civic เฉพาะภายนอก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Luxury Car วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ซีดานที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก กับรุ่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง Honda Civic รุ่นนี้มีอะไรใหม่น่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมกับความโฉบเฉี่ยวล้ำสมัยและดูสปอร์ตยิ่งขึ้นกว่าเดิม กระจังหน้าใหม่แบบทรงรังผึ้งขนาดใหญ่ มาพร้อมเส้นสายที่เฉียบคมเติมความดุดันให้กับตัวรถ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เรียวยาวพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล รูปทรงใหม่ให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำยุคในทุกมุมมอง กันชนหน้ามีการปรับแต่งให้ดูแกร่งยิ่งขึ้น พร้อมช่องดักลมที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อน ด้านข้างของรถมีเส้นสายที่ลากยาวจากไฟหน้าไปจนถึงไฟท้าย เพิ่มความไหลลื่นและความหรูหราในสไตล์รถสปอร์ตยุโรป ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยให้ความรู้สึกทันสมัยและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายของ Civic สองพันยี่สิบห้า ก็ถูกออกแบบให้มีมิติและความคมชัดมากขึ้น ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี รูปตัว C เอกลักษณ์ของ Civic ยังคงอยู่แต่ถูกปรับให้ทันสมัยยิ่งขึ้น สปอยเลอร์ท้ายแบบพอดีตัวเพิ่มความสปอร์ตโดยไม่ดูหวือหวาเกินไป ท่อไอเสียคู่แฝดในรุ่นสปอร์ตช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแรงและพรีเมียม มาดูในด้านสมรรถนะกันบ้างครับ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร วีเทค Turbo ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองไวและนุ่มนวลยิ่งขึ้น มีโหมดการขับขี่ให้เลือกเช่น อี ซี โอ เอ็น สำหรับการประหยัดน้ำมัน และโหมดสปอร์ตสำหรับผู้ที่ต้องการความเร้าใจ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ ให้ความนุ่มนวลในเมืองและมั่นคงในความเร็วสูง ในเรื่องของประวัติ Honda Civic ถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และได้กลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ขายดีที่สุดของ Honda ด้วยดีไซน์ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความประหยัดและความน่าเชื่อถือจึงได้รับความนิยมทั่วโลก Civic ได้รับการปรับปรุงมาหลายเจเนอเรชัน และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถือเป็นรุ่นที่ สิบเอ็ด ที่สะท้อนถึงความล้ำสมัยในทุกมิติ สำหรับฟีเจอร์ภายนอกที่โดดเด่นของ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ระบบไฟหน้าอัตโนมัติ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ กล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาในรุ่นท็อป และเซ็นเซอร์ช่วยจอดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทั้งหมดนี้ทำให้ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถยนต์ซีดานธรรมดา แต่เป็นรถที่ตอบโจทย์ทางด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Luxury Car ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ต้องการให้เพิ่มภาพประกอบหรือกราฟิกแนะนำระหว่างแต่ละช่วงในวิดีโอไหมครับ